เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เกมเมอร์เคนะครับ วันนี้จะมาบอกทุกคนนะครับว่า ผมคงต้องลาแล้วนะครับ เพราะว่า อีกผมจะได้กลับบ้านแล้วนะฮะ นะคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วก็แจกเว็บโหลดเกม Android นะ เว็บนี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ มีหลายเกมนะครับที่ทุกคนอยากจะได้กัน นะครับ แล้วมันก็จะเป็น แหล่งรวมเกม Android แล้วมันอัปเดตตลอดเวลานะครับ ที่เจ้าของเว็บนี้ก็เป็น ใจดีนะครับ เป็นของฝรั่งเขา นะครับผม คลิปนี้จะอำลาแล้วนะ คืออยากได้เกมอะไรก็ให้ทุกคนไปโหลดเอานะครับผม อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะมี MT4 แล้วก็หลายๆเกม นะพวกเราสามารถกดข้ามไปได้นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 9 หน้า แล้วก็กดข้ามไปได้นะครับ มันก็จะมีหน้าต่อไปแล้วก็เกมต่อไปอีก นะครับ มีหลายเกมนะที่ทุกคนอยากได้นะครับ มี MT3 มีGTA อะไรเนี่ยมีหมดนะครับ ผม นะฮะสังเกตได้ว่าบริเวณด้านล่างมันจะมีเลข 1 ถึงเลข 10 นะครับ ให้พวกเรากดเลื่อนไปข้ามไปแล้วก็เลือกเอาเลยเกมไหนนะครับ บางอันก็จะเป็น MOD บางอันก็ไม่ใช่นะครับ ถามว่าทำไมผมต้อง อำลาแล้วนะครับคลิปนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสที่จะได้ลาทุกคนนะครับ ผมก็ต้องทำการ บอกลาทุกคนตรงนี้กันแล้วนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ บางคนก็อาจจะขอเกมมานะครับ จึงผมเองก็ไม่อยากกระจากไปหรอกแต่ว่าด้วยความจำเป็นนะครับ ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็แจกเว็บโหลดเกมนะครับผมนะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามกันโดยมาตลอด นะครับผมทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วล่ะนะ ความสามารถกากๆนะครับ ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร นะ มีหลายเกมนะครับที่พวกเราอยากได้กันมันรวมอยู่ในนี้หมด นะครับ ดังนั้นก็ให้พวกเราโชคดีนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย ก็ต้องขออำลาทุกคนจากกันด้วยดีนะครับ แล้วก็แจกเกมให้ทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ กับการเล่นเกมที่ผมแจกไปนะครับ นี่จะเป็นลิงก์เกมและเว็บเกม ลิงก์สุดท้ายคลิปสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ ไม่ใช่ <laughs> ลาก่อนนะครับทุกคนไปแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ลาก่อนครับทุกคนโชคดี